เนี่ยมาเก็บของก่อนยายาค่อยจะไปได้
เอาขี่รถคันนี้ไปเรียน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งเลยตาตั้งเลยตาตั้งเลยเฮ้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 ย เก็บของช่วยยายก่อน เอาแนงน้องใหม่
โอ้ยน้องใหม่เขากินทุกเลยนะ
มันมันขี่ได้อยู่ มาเก็บของช่วยกันก่อนเลยเลยมาเร็วๆมา
เก็บแล้วไป
มามาใครเก็บแล้วจะได้ไปเซเว่นแล้วเร็วๆเร็วๆ
จะได้ไปเซเว่
อ่าเก็บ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 ก่อนค่ะมามามา ลอง
น เก็บของก่อน
อ่าอ่าลอง
ไปเซเว่น
เอาจ้าจ้าจ้า เอาไม่พี่บอยมัมมัมพี่บอยมัมมัมใส่ถุงกับยายนางสิ อ่าเก็บถุงเก็บถุงอ่าน้องเพชรเก่งมาก
หมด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 
น้องเพชรเก่ง
หมดแดงหลามติดตัดหมดติดตัดถอยลูกถอย
หมดสิกัด หมดสิกัดหมดสิกัดหมดสิกัด พี่พลอยไม่เก็บไม่ได้ไปเซเว่นเลย
พี่พลอยเก็บหน่อยลูกเก็บหน่อยเดี๋ยวนะให้พี่พลอยเก็บก่อนเดี๋ยวพี่พลอยนั่นลูกเก็บใส่พี่พลอยก็เก่งนะนั่นเห็นไหมนั่นไงอ่ะเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกชิ้นหนึ่ง
ยายเป็นคนตีถุง
พี่พลอยพี่พลอย
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บเจ็บใส่ค่ะ
ชึบ อ่ะเนี่ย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 เอาเอาลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เจ็บใส่
เอาอีกเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ใส่ใส่ค่ะใส่
ไหนไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหนเอารถเข้าเลยลูกเอารถเข้าเลยไหนไหนรถอยู่ไหนนะ อ่าอ่าอ่าหนูเก็บเลยอ่าน้องดูดมัมอยู่ไหนน้องดูดมัมเอาเก็บใส่เลยค่ะเก็บใส่เลยเอาเก็บเลยค่ะโอ้โหผู้ใดสิมักย่องก็กันเบิ้งอ่ะอ่ะอ่ะ
พี่พลอยใส่ค่ะพี่พลอยใส่เข้า
ไอ้มักย่อง ไอ้มักย่องเพชรหรือพลอย
พี่พลอยเก็บใส่งั้นไม่ได้ไปเซเว่นนะ ไปเราไปเซเว่นกันเถอะไปน้องเพชรน้องเพชรเราไปเซเว่นไปลูกไปเพราะว่าอ่าเอาเก็บใส่เก็บใส่ให้หมดเลยอ่ะอ่ะอ่ะนั่นอ่ะเก็บใส่ให้หมดเลยแล้วจะได้ไปนั่นนั่นนั่นไหมเห็นไหมเนี่ยมันมักง่องกันสิเด็กหน่อยอะไรแล้วโอ้เก่งมากเก่งมากเนี่ยนั่นนั่นนั่นเนี่ยโอ้โหเก่งเก่งเก่งนี่ไงนี่ไงนี่ไงพูดน่ะพูดน่ะโอ้ยอีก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 จานหนึ่งจานกับแว่นตานี่เนี่ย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 เฮ้ยแว่นตาด้วยอึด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  เออใช่แล้วเอาเอาจานอึดอึดอึดโอ้โหลูกชิ้นด้วยป้าดเก่งจังเลยน้องเพชรเอาไหนพี่พลอยเสร็จหรือยังพี่พลอยเสร็จหรือยังเอ่ยพี่พลอยเหลือกี่อันไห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 นไม่ มึงนี่ โอ้ยนู่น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 แมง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 อึ๊บนี่เห็นไหม เอาใส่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 เร็ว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  ใส่เร็วจะได้เว่นกันจ้าจะได้ไปเซเว่นกันเร็วๆฮึบ โอ้โห โอ้มดแดงเหรออู้ยายชึบเอาใส่เลยโอเคปิดเลยบ้านโอ้ตุ๊กตาตุ๊กตา
อ่ะตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ด้วยนี่ฮึบโอ้โหว่าแล้วสิได้แย่งกันไปบาทเนี่ยเอา